สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับนี่ครับ ไฟท้าย Toyota นะครับ เป็น Toyota Prius นะครับ คันนี้ส่งมาซ่อมนะ ไฟไม่ติดนะครับ ติดไม่ครบนะฮะในส่วนของไฟหรี่ step แรกครับ ไฟหรี่ติดครบแล้วนะครับ ที่เราเห็นเนี่ยไฟเขามีแค่นี้เองนะครับ ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่ติดนะช่วงนี้นะฮะไฟเขามีเท่านี้นะฮะ อันนี้เป็นเส้นที่หนึ่งเป็นเขาใส่ไฟไว้แค่เป็นบางท่อนนะครับ โดยอาศัยอะคริลิกเป็นตัวเรืองแสงเฉยๆครับ ต่อมาฮะ อันนี้คือไฟเบรกนะครับใช่ไหม
ใช่ครับไฟเบรกครับ
ไฟเบรกครับขึ้นครบไหมโอเคไฟเลี้ยวครับ
เลี้ยวครับ ไฟถอยครับ
ต่อมาไฟถอยฮะ ขึ้นครบนะครับ เดี๋ยวทำการส่งคืนลูกค้าวันนี้ฮะ โอเคครับ ใครสนใจซ่อมไฟท้ายนะครับ สอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะฮะ inbox ได้ที่ Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์รวมถึง YouTube Studio ฮะ สำหรับคลิปนี้ลาไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ